ที่มีพลังอำนาจสูงสุด นะ เรียกว่าเป็น ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าที่ซ่อนเอาไว้อย่างเปิดเผย ภายในใจเรา นะ ฉันก็ค้นหา ค้นหาพระเจ้าภายในใช่ไหม แต่กลับเจอตัวเอง <laughs> ค้นหาตัวเอง ที่สุดก็เจอพระเจ้าอยู่ในนั้น เออ แล้วในคุณลักษณะของ ข้างในเนี่ย มันก็มีมันเป็นความรัก เออ และความรักนี้เองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่มีพลังมากที่สุด นะครับที่จะเปิด ดวงใจทุกดวง ที่จะปกป้องทุกสิ่งจากพยันตราย ที่จะเอาชนะทุกขวากหนามทุกอุปสรรค นะ เมื่อก่อนเข้ารายการมีน้อง มีคุณแหววนะคุณแหวว โพสต์หน้าหนึ่งของหนังสือที่ถามว่าซื้อได้ที่ไหน <laughs> ก็เหลือบไปเห็นว่าเออ อะไรนะการอยู่กับตัวเองแล้วก็สามี สามีอยู่กับกิ๊กเนี่ยถ้าทำยังไงอะไรอย่างนี้ <laughs> เนี่ยมนุษย์ มนุษย์เนี่ยนะมันมันอยู่กับความหลงไง ก็คือไป ไปคาดหวังเอาความรักจากภายนอกจากผู้อื่นใช่ไหมโดยที่เราไม่ได้เป็นผู้เป็นรักซะเองเป็นผู้ให้ความรัก ในเมื่อเอ่อแฟนไปมีกิ๊ก แล้ว วิธีที่จะเข้าใจความรู้สึกและความ เรียกว่ามอง เหตุการณ์เนี้ยให้ปล่อยวางและมีความสุขได้ยังไง นะครับก็อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเราต้องมองหลายมุมหลายจุดใช่ไหมเราก็ลองไปอยู่ในจุดที่แฟนเราอยู่ใช่ไหมเขามีกิ๊ก เออเขามีความสุขไหมล่ะ เขามีความสุขใช่สมมุติว่าเราเป็นแฟนของเรานะสลับกันเราเป็นแฟนเราก็ เออ มีมีกิ๊กก็มีความสุข แล้ว เขาเองเนี่ยก็รู้อยู่ <laughs> ก็คาดหวังว่าเออ เมื่อเจอแฟนแล้วเมื่อแฟนรู้ความจริงเออ และปรารถนาสิ่งใดให้แฟนได้รู้สึก แล้วก็มีความสุขกับเราด้วย เออหมายความว่า เมื่อกลับมาใช่ไหมแฟนก็จะเออเป็นยังไงกิ๊กใหม่สวยไหม เออคุณมีความสุขใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันดีใจที่คุณมีความสุขอะไรอย่างนี้ เออคือในมุมเขาใช่ไหมที่เขาก็ปรารถนาแบบนี้ เออและหลายคนก็คิดต่ออีกนะว่าอ่ะอย่างนี้ก็ไม่ใช่สนับสนุนเขาให้เขาไปมีกิ๊กเรื่อยๆเหรอเขามากๆเหรออ่ะก็ถ้าเขามีความสุขกับการมีกิ๊กเรื่อยๆแล้วมันไม่ดีตรงไหนล่ะ ใช่ไหมแล้วทำไมเราต้องไปขัดขวางความสุขของคนอื่นล่ะใช่ไหมแล้วเราล่ะ เราเป็นอะไรตอนเนี้ย เออเราไป กำกับชีวิตผู้อื่นไปแทรกแซง ไป เป็น นางมันร้ายซะเอง <laughs> ก็เออ นะ ก็คือความสุขมันเป็นสิ่งดีไหมล่ะเออใช่ไหมถ้ามันเป็นสิ่งดีก็ควรสนับสนุนไหม เออ ดังนั้นเนี่ยไอ้ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าแฟนมีกิ๊กแต่มันอยู่ที่ว่าฉันเป็นอะไร ฉันเป็นใครแล้วความสุขของฉันคืออะไรแล้วฉัน อยู่ตรงนี้เนี่ยฉันจะอยู่อย่างไรให้เป็นคนที่มีความสุข ให้เป็นคนที่มีคุณค่าและเป็น เป็นความสุขของของแฟนเรา เอออันนั้นต่างหากที่เราจะเป็น ไม่ใช่ไปบังคับเขา ให้เขามาต้องมามีมามีความสุขกับฉันเออก็ฉันมันเป็นความทุกข์สำหรับเขาไง ใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นความสุข แต่ความสุขที่มัน มันจำกัดอยู่อะไรอย่างนี้ ซึ่งในมิติมิติห้านะ เขาไม่มีหึงหวงนะครับ คือเขาจะดีใจแล้วก็มีความสุขกับคนรักที่มีความสุขไม่ว่าแม้ว่าความสุขนั้นจะไม่ใช่เรา เพราะทุกคนมันคือหนึ่งเดียวไง ดังนั้น ไอ้เรื่องของการไป ไปคาดหวังเอาความสุขจากผู้อื่นนั่นก็คือการที่เราเป็นคนที่มีทุกข์เป็นคนที่ไม่มีความรัก ไม่รักตัวเอง ในเมื่อไม่รักตัวเองจึงไม่รักใครเลย แล้วการไปทำ ไปหึงหวงหรือว่าไปจำกัดแฟนก็เท่ากับว่า นอกจากเราไม่รักตัวเองก็ไม่รักผู้อื่น อันนั้นเป็นความขาดแคลนแล้วก็เป็น ความหลงนะครับมันไม่ใช่ความรัก ถ้าความรัก เนี่ย อันนั้นอาจจะเป็นความรักที่มันมีเงื่อนไขใช่ไหมแต่ความรักที่ไร้เงื่อนไขมันเป็นยังไง เออมันจะมันจะก้าวข้ามไปในเรื่องของ ของ ตัวตนเพื่อตัวเองแต่มันจะเต็มเต็มไปด้วย ความเคารพใน plan ของแต่ละคน เคารพใน free will ของแต่ละคน และเคารพจิตวิญญาณนะครับ มันไม่ใช่แค่การการแสดงแต่มันก็คือ ความเป็น God ภายในแต่ละคน เราจึงอ่อนน้อมและก็ให้เกียรติและเคารพได้ อันนั้นนะจึงเรียกว่ารัก และอันนี้แหละมันจะเป็นพลังอำนาจที่เป็นแม่เหล็กใหญ่ที่จะดึงเอาทุกความรักกลับเข้ามาหาเราได้เอง นะแต่ว่าเรายิ่งไป ไปแสดงแบบมนุษย์ใช่ไหมไปหึงหวงไปอันนั้นน่ะมันเป็นการสร้าง สร้างความน่าเบื่อหน่ายต่ออ่าเพิ่มขึ้นอีกนะครับ มันก็ไม่แน่ได้น่ารักมันอาจจะได้เขากลับมานะแต่ว่าถ้าได้มาไม่ได้ด้วยใจ มันก็เป็นการคุกคามและกดข่ม แล้วความสุขมันจะอยู่ตรงไหนล่ะ ก็อยู่กันด้วยความหวาดระแวงและหวาดระแวงด้วยอะไรล่ะก็ด้วยไม่เข้าใจรัก ก็ด้วยการ รับเอาความเชื่อของสังคมมนุษย์เข้ามาไว้ในเต็มหัวสมองว่าเออ ในเมื่ออยู่แต่งกับฉันอยู่ก็จะต้องเป็นของฉันชีวิตของอยู่ต้องเป็นของฉันเป็นของคนอื่นไม่ได้ อันนั้น ขนบประเพณีของมนุษย์เนี่ยมันคุกคามฟรีวิวมาตั้งแต่แรกแล้ว นะครับ อันเนี้ย การที่จะออกจาก สู่ความเป็นอิสระเนี่ยมันต้องออกจาก ออกจากกฎเกณฑ์อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้แต่ละคนไป ไป ไปทำนอกลู่นอกทางนะครับแต่หมายถึง ชี้แจงความจริงของ ของความอิสระของจิตวิญญาณ นะครับซึ่ง เมื่อเข้าถึงความอิสระสูงสุด มันจะเป็นความเคารพและให้เกียรติ มันจะเป็นการรักที่แท้จริงที่มันนอกเหนือจากเรื่องของ เรื่องของเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถที่จะไม่เอามาเป็น เอามาเป็นปัญหาเพราะว่า บางเรื่อง ถ้าคนมีความสมดุลนะ ทำไปพูดไปคิดไปแล้วมันทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่นเขาก็จะเลือกที่จะเปลี่ยน นะแต่อันไหนที่ทำไปคิดไปพูดไป แล้วมัน มันเป็นการสร้างสรรค์ และมันเป็นการส่งเสริม ใน ในความเป็นอิสระอิสรภาพของฟรีวิวของทั้งคู่เนี่ย เขาก็จะเลือกทำแบบนั้น นะครับแล้วก็อันนี้มันเป็นการมองออกจาก ความสมดุลจริงๆ ไม่ใช่มองผ่านอีโก้ไม่ได้มองผ่านความยึด ในกฎในกรอบ สังคมแล้วก็ สังคมที่มันมันไม่ไม่ไม่เอื้อต่อการวิวัฒน์นะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่เรานะครับเราที่จะมองมุมไหนแบบไหน มองมุมเรามันก็เป็นแบบนี้มันก็แค้นใช่ไหม เออมันเจอเจอเจอดีแน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไปมองมุมเขา เขาก็มีความสุขใช่ไหมเออเราไปมองมุมบนมันก็เห็นทั้งสองบทอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ว่ามันกำลังแสดงกันอยู่เราดูซิมันจะตัดสินใจเลือกแบบไหน เออ นะครับบางคนบอกว่า เมื่อแฟนกลับมาบอกว่าเออขอขอมีเพิ่มอีกคนหนึ่งได้ไหมเราบอกว่าได้สิแต่ต้องแยกกันนอนนะ เออได้สิแยกกันนอนแบบไหนเออ ก็ อยู่นอนในโรงใช่ไหมอีนั่นนอนในคุกเอออี อีนั่นนอนนอนติดเตียงใช่ไหม ฉันนอนในคุกอะไรอย่างนี้ เออมันก็จะลงเอยกันแบบนั้นไง นะครับ โอเคอันนี้ก็คือ พลังที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับพลังอำนาจก็คือพลังแห่งความรัก ที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในหัวใจเรา ซึ่งเป็นคุณลักษณะเบื้องต้นอันดับแรกเป็นคลื่นความถี่สูงสุดของหัวใจพระเจ้าและหัวใจเรา และการที่เราจะเข้าไปถึงตรงนั้นเนี่ย ของหัวใจหัวใจเราเนี่ยนะหัวใจพระเจ้าเนี่ยมันต้องใช้ ความกล้าหาญอย่างมากมายนะครับในการเติบโต ในการเห็น ในการเข้าใจและเป็น นะครับสำหรับระดับของมนุษย์ เป็นไม่ได้นะครับมันต้องเหนือมนุษย์ การที่แบบว่าเออ เขากลับมาแล้วเนี่ยถามว่าเออเป็นยังไงกิ๊กใหม่เธอ โอเคไหม เออเธอมีความสุขใช่ไหม เออเธอเหนื่อยไหมเธอหิวไหมอะไรหาข้าวหาปลาอะไรเงี้ย ใช่ไหม มีน้ำเย็นๆใช่ไหมอันอันเนี้ยมันก็เหนือมนุษย์แล้ว คือมันก็ง่ายแค่นี้เอง แต่ถ้าเป็นมนุษย์ใช่ไหมที่ ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ ด้วยความหลงมันก็จะอีกแบบนะครับการแสดงมันก็จะน่าดูชมทีเดียวเชียว แล้วที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือเข้าถึงส่วนลึกของหัวใจที่เป็น แสงสว่างแห่งรัก และมันก็คือแสงสว่างของ ของ ของ อาจิตสำนึกสากล ดังนั้นเนี่ยไอ้ความ ความรักเนี่ยมันก็จะเป็นอิสระนะครับมันไม่ใช่การเข้มงวด ไม่ว่าจะเข้มงวดต่อตัวเองหรือกับผู้อื่นก็ตามอันนั้นนะมันเป็นกฎเป็นกรอบเป็นการมุ่ง หวังตั้งเอา มันก็จะ เรียกว่าตึงเกินไป นะ ตึงเกินไปสายพิณก็ขาดเนาะ ก็ ลองนั่งลงผ่อนคลายหายใจ นะครับสูดหายใจลึกๆความประหลาดใจก็จะเกิดขึ้นนะครับในชีวิต ความเศร้าโศกมันก็จะเบาบางลง ความ เรียกว่าความแข็งแกร่งของ จิตวิญญาณของเราก็จะเกิดขึ้นมา จากการที่เราได้นั่งหายใจอย่างสงบ แล้วก็ย้อนกลับมาดูที่ใจเรา ฉันเป็นอะไร สืบค้นไปซิว่าปัญหาเนี่ยมันมัน เป็นอะไรมันเป็นยังไงหน้าตามัน ทุกข์มันร้อนขนาดนี้นะ เออแล้วใครมาทำให้ฉันร้อนฉันทุกข์ เป็นเพราะเขาทำเหรอสามีเหรอ เออเขามีความสุขอะทำไมฉันทุกข์ เป็น เนื้อแท้แล้วมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสืบค้นไปให้ถึง ของต้นเหตุจริงๆแล้วมันก็จะเห็นไงว่าเออกูเองทั้งนั้นเลย <laughs> สร้าง สร้างภาพ สร้างนรกขึ้นมา เรียกว่าทำลายทำลายตัวเองใช่ไหม เออถ้าคิดแบบนั้นไม่ได้ใจไม่กว้างพอก็อีกแบบหนึ่งก็ได้เออฉันใช้มานานแล้วล่ะสามีคนเนี้ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออก็ เดี๋ยวนี้มันก็ออดออดแอดแอดใช่ไหมเออมีคนมาดูแลต่อมารับช่วงต่อ เออเราก็ เรียกว่า turnkey ไป เปลี่ยนมือไปอะไรอย่างนี้ ฉันก็เออสบายอิสระใช่ไหม เออก็หาใหม่อะไรเงี้ยแบบแบบอะไรอะสบายสบายชิวๆ ก็ถ้าคิดแบบนี้ได้แล้วมันสบายใจได้มันเป็นไม่ต้องทุกข์ได้มันก็ไม่ผิดนะครับ คือมันเป็นฟรีวิวในการที่เราจะเลือกในการที่จะ ทำกับชีวิตของเราอย่างไงก็ได้ออกแบบยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ย ไม่ตกเป็นเหยื่อ แล้วก็ไม่ใช่ผู้ล่าด้วย นะครับก็คือการกลับมาสู่ตัวเองนี่แหละ ซึ่งข้างบนเขาไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดใครถูกใครทำดีทำชั่วมากน้อยกว่ากันแล้วจะได้ อะไรมากกว่ากัน เขาดูที่คลื่นความถี่ของเราที่เราสั่นสะเทือนออกมาเนี่ยมันเป็นคลื่นไหนมันระดับไหน ซึ่ง มันก็คือ สั่นสะเทือนออกมาแบบนั้นและจักรวาลก็ตอบสนองแบบนั้นซะด้วย นะครับ แต่ถ้าเราปรารถนาที่จะให้สามีเลิกกับกิ๊กใช่ไหม ให้มารักฉันคนเดียวฉันก็ต้องสั่นสะเทือนด้วยคลื่นแห่ง ความรักและความสุข ให้เต็มเปี่ยมไปเลยใช่ไหม เออแล้วจะทำยังไงจะสั่นสะเทือนยังไงสามีกลับมาก็ต้องสั่นสะเทือนให้เป็นความรักและความสุขนะ ให้จักรวาลเนี่ยเออสร้างสรรค์ มอบฉากที่เออรักกันหวานชื่น นะเป็นเป็นเรียกว่า คู่ คู่รักบรรลือโลกก็ย่อมได้ อันนั้นมันอยู่ที่การเลือกเลือก เลือกเสกสร้างทั้งนั้นเลยความมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนนี่เอง ครับผม